จังหวัดอุทัยธานี หน่วยข้าราชการ เด็กนักเรียน ร่วมทาสีถนน ทางม้าลาย ป้องกันอุบัติเหตุแก่นักเรียนและประชาชน ผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเศษ ดอกเตอร์อลงกต วรกี รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานี พร้อมนายเกรียงศักดิ์ มิตรประกอบโชค นายอำเภอลานสัก พร้อมหน่วยป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดอุทัยธานี ทางหลวงชนบทจังหวัดอุทัยธานี คณะครูและนักเรียน โรงเรียนบ้านทับยายปอน พร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และจิตอาสาตำบลประดู่ยืน ณ หน้าโรงเรียนบ้านทับยายปอน อำเภอลานสัก จังหวัดอุทัยธานี ลงพื้นที่ร่วมกิจกรรมรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน การใช้รถใช้ถนนอย่างปลอดภัย บริเวณหน้าโรงเรียนบ้านทับยายปอน ตำบลประดู่ยืน อำเภอลานสัก จังหวัดอุทัยธานี ดำเนินการปรับปรุงทาสีทางข้าม ทางม้าลาย เส้นชะลอความเร็ว และประชาสัมพันธ์ ให้ผู้ที่ใช้รถใช้ถนน หยุดรถให้คนข้ามถนนบริเวณทางข้าม ทางม้าลาย และให้ความรู้กับนักเรียน News24 สถานีประชาชน ภาวินี ศรีอนันต์ ภาพข่าว สุกัญวลี สุวรรณ รายงาน